ในโลกแห่งความเจริญก้าวหน้าทางเทคโนโลยี มนุษย์ได้ก้าวเข้าสู่ยุคอัจฉริยะอย่างเต็มตัว การเชื่อมต่อเครือข่ายทุกคนทุกแห่ง ความอัจฉริยะที่แผ่ไปทั่วทุกพื้นที่ เทคโนโลยีจะสร้างโลกที่ดีกว่าเคย เราจะเดินหน้าต่อไปไม่หยุดยั้ง เพื่อสร้างโลกสีเขียว พลังงานทดแทนจากธรรมชาติได้กลายมาเป็นแหล่งพลังงานหลัก เพื่อบริการที่เพียบพร้อมให้กับทุกคน ทุกบ้าน และทุกองค์กร โซลูชัน Smart PV สำหรับบ้าน ธุรกิจ และอุตสาหกรรมที่ขับเคลื่อนด้วยระบบ AI ของ Huawei ช่วยทำให้ต้นทุนการผลิตไฟฟ้ามีประสิทธิภาพ และดูแลความปลอดภัยได้แบบเชิงรุก พร้อมด้วยระบบป้องกันอาร์คแบบ Active ด้วยการตรวจสอบที่แม่นยำและการตัดไฟอย่างรวดเร็ว ทั้งยังมีการออกแบบผลิตภัณฑ์ที่วางใจได้ ด้วยอุปกรณ์ที่ไร้ส่วนประกอบที่เปราะบาง ใช้งานได้นาน จึงมั่นใจได้ว่าโซลาร์อินเวอร์เตอร์จะทำงานได้อย่างมีเสถียรภาพ ระบบ PID Recovery ตอนกลางคืนแบบ Built-in ช่วยดูแลให้แผงโซลาร์ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ